จะไปปิกนิกแต่ฝนตก เอาสิ ชะตาชีวิต
เลิก
อ๋อ ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางที่จะเดินกันแล้ว หวังว่าฝนจะไม่ตกนะคะ แต่เหมือนเมฆดำๆเมื่อกี้มันหายไปแล้ว ของเราเป็นสีแดง 2.5 กิโล โอ้ย ถ้าเดินมายังไม่ถึง 200 เมตร หอบ หอบกินน้ำ เดินต่อไป ถึงแล้วจุดหมายที่เราจะนั่งกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้นะคะ ปิกนิกกลางป่า นั่งตรงไหนดี นั่งตรงนี้ มีโต๊ะให้นั่งสองที่แล้วก็มีที่ให้ก่อไฟ บ้านหลังนั้นน่าจะเป็นที่เก็บฟืน ใครจะมาปิ้งย่างบาร์บีคิวก็ได้ จะเช็ดทำความสะอาดนิดนึง มันฝุ่น ป๊าป๊าทำพาสต้าสลัดก็มีซอส แล้วดิฉันก็มีผลไม้มานิดหน่อยกล้วยกับส้ม แล้วก็มีสาหร่าย ก็
Vad betyder pulla mig?
กาแฟ
Pulla mig.
แดงๆบนหน้าผากคือขโมยลิปสติกแม่ทาจ้ะ นั่งกินอาหารเที่ยงท่ามกลางป่าใหญ่ เสียงนกและแมลงต่างๆ บรรยากาศดีมากทุกคน ดูห้าเขาล่ะอร่อยไหมไม่อร่อยอร่อยอย่าไปกวนน้องออสการ์ซัวฟะ
Pappa mer?
นี่อยู่ที่อยู่นูคามายอก Var är Elisa? Ska mamma räkna igen? โอเค สองพ่อลูกนอนแข่งกันค่ะ พัปป้านอน
Hej, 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 hej.
Han vill sova mer, Lisa. Han vill sova. ฟ้ามืดมาอีกแล้วเหมือนฝนจะตกเลย นั่งกินกล้วยชิวๆในกระท่อมเก็บฟืน ตื่นขึ้นมาก็กินเลยทันที VIP ด้วยนะ นั่งบนโต๊ะ Skål. ใบไม้ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้กาแฟลูก พยายามทำเป็นตุ๊กตา เป็นตัว เป็นขา เป็นแขน แต่ใส่หัวไม่ได้ ออสการ์ ออสการ์อิ่มยัง กินอีกไหม อิ่มยัง โอ้ว้าว อ๋อ มาร์คุสบอกว่าเนี่ยถ้าเราฝนตกแล้วกลับบ้านไม่ได้นะ เราก็จะอยู่ใต้บ้านหลังนี้ สร้างบ้านให้ลูกนั่นเข้าไปแล้ว แต่ถ้าฝนตกเราไปอยู่ในกระท่อมเก็บฟืนดีกว่าไหมเราจะมาอยู่ใต้อันนี้ทำไม ออสการ์ gå in då ออสการ์ gå in เนี่ยเราก็ต้องมาพับอันนี้ยากอีก เก็บมาให้เขาอีก ใครจะมาเดินตอนกลางคืนก็ได้นะ เพราะว่าเขามีไฟตลอดทาง ถอดเสื้อ ร้อนหรือไงอ๋อเอาเสื้อผ้าหลังอ๋อ เป็นคนคูลๆลิซ่ามามาช่วยไหมลูก ไม่เอา โอเค โอเคทำเองถือเอง นักรบย่อมมีบาดแผล พลาสเตอร์สองตรงศอกทั้งสองข้าง ตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกาย เมย์ก็มาถึงนะคะ ใครจะนั่งรถเมย์มาก็ได้ ตรงนั้นคือร้านอาหารที่เรามากินข้าวรอบที่แล้ว เราก็จะมาเล่นตรงนี้ที่เดิม เก่งมาก ไม่มาแล้วทีเนี้ย <laughs> ติดของเล่นอันนั้น นี่มันแมงวันแมงวันมันไม่เป็นไรหรอกมันแมงวันไม่เป็นไร
บูบี้
ไปแล้วบินไปแล้ว
บูบี้
ไม่ใช่บี เด็กชายออสการ์ถอดรองเท้าอีกแล้ว
Mama. Titta
Bra ออสการ์
Vad är det?
Akta ออสการ์ Hej då. เดี๋ยวนี้เอลิซาเรียกชื่อน้องได้แล้วนะ แต่เรียกว่าออสเก้ไม่ใช่ออสการ์ออสเก้ รถอันนี้อีกแล้ว slow motion มาก จะแซงก็ไม่ได้
Välkommen fram.
และเนื่องจากวันนี้เป็นวันแม่ที่สวีเดนค่ะ ดิฉันก็เลยได้ของขวัญที่ดิฉันอยากได้ที่สุด <laughs> ชานมไข่มุก ถึงบ้านแล้วลูกสาวสลบค่ะ